สวัสดีจ้าคุณผู้ชมวันนี้เรามาแต่งหน้าหวานๆกันดีกว่า ไปชมเลยจ้ะ จากนั้นเราก็เตรียมผิวทารองพื้นและคอนซีลเลอร์ให้เรียบร้อย ค่อยๆแท็บไปจนกว่าจะเนียนนะคะ แล้วก็ใช้พับผ้ากำมะหยี่อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลงแป้งเร็วแล้วก็เนียนไวมาก วันนี้เราใส่ชุดสีหวานๆแล้วก็เป็นลวดลายศิลปะ วันนี้เราก็มาแต่งหน้าสีหวานๆแล้วก็กึ่งศิลปะนิดนึงค่ะ แล้วก็ลงสีน้ำตาลอ่อนให้ทั่วเปลือกตาเลยจ้า วันนี้จะแต่งหน้าให้ดูแค่ข้างเดียวนะคะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มขัดเบ้าจ้ะ จากนั้นใช้สีทองชมพูพิงโกลงจากหัวตาถึงกึ่งกลางตานะคะ แล้วมากรีดอายไลเนอร์แบบวิงหางกันค่ะ จากนั้นกรีดเส้นไลเนอร์สีขาวเหนือเส้นไลเนอร์สีดำเพื่อให้ตาดูเป็นงานศิลปะมากยิ่งขึ้น จากนั้นนำอายไลเนอร์สีชมพูมาแต้มเป็นจุด บนเส้นสีขาวนะคะ เพื่อความหวาน จากนั้นปัดแป้งส่วนเกินบนคิ้วและจัดเรียงเส้นคิ้วให้เรียบร้อยค่ะ ใช้สีฝุ่นสีน้ำตาลดำเขียนคิ้วเลยจ้า แล้วก็เติมสีน้ำตาลที่หัวคิ้ว ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วให้ตั้งตั้งฟูฟู ปัดมาสคาร่าทับสักสองสามรอบเพื่อความหนางอนฉ่ำเด้ง ปัดขนตาล่างนิดหน่อย ตาจะได้หวานๆนะคะ จากนั้นคอนทัวร์หน้าจ้า shading ให้โด่งๆเลยค่ะ เติมสีน้ำตาลอ่อนใต้โคนขนตา เขียนขอบตาสีขาวเพื่อให้ตาดูกลมโต จากนั้นทาลิปสีหวานๆได้เลยจ้า ปัดแก้มกันจ้ะ จากนั้นลงไฮไลท์ช่วง T-zone เติมไฮไลท์โหนกตานิดนึง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการแต่งหน้าลุคหวานๆในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ